ยังไงมันก็แค้น เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แค้นคนมันแค้น คิดยังไงมันก็แค้นอ่ะ ฉันแค้นมากเลย ทำไมวะ ทำไมฉันไม่เข้าใจอ่ะ เจไม่เข้าใจอ่ะ ผู้หญิงที่เรารักมาตั้งหลายปี กลับพังลงเพราะไอ้ผู้ชายโง่ๆคนหนึ่ง ที่เข้ามาในชีวิตแค่ไม่กี่เดือนไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ มันมีมีอะไรดีกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ดี โจ้มันดีกับฉันขนาดนั้น ฉันมันไม่ดีอ่ะ ฉันมันทำงานนะ ฉันมันไม่ดีไงฉันมันรับจ็อบนอกไง ฉันมันไม่ดีอ่ะ ฉันให้เวลาผู้หญิงไม่ได้อ่ะเอาแต่ทำงานอ่ะ แผน ไม่สามารถทำร้ายใครได้อะ เจไม่สามารถทำร้ายใครได้เลย เจต้องยอมรับความจริง ถ้าฉันต่อยมันอ่ะผู้หญิงก็จะปกป้องมัน มันก็เสียมันก็เสียเกมอีกอ่ะ ถ้าฉันกระทืบมัน ผู้หญิงก็จะปกป้องมัน เกมเกมก็จะพังอีกอ่ะ ฉันทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วฉันจะทำอะไรได้ จะทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แอด ต้นไม้ที่ปลูกมา มันพังลง แค่ ยิ่งคิดยิ่งเจ็บอ่ะยิ่งคิดยิ่งแค้นอ่ะ ไม่สนไม่ได้ โมโห พวกเธอคิดดูนะ ฉันอะ รักกันตั้งมาหลายปี รักเขามานาน รักกันมาก รักกันมาก หลายปี มันพังลง เพราะผู้ชายที่เข้ามาใหม่แค่ ไม่กี่เดือน เขาก็เปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนไป จากที่ยิ้มให้ฉัน เขาไม่สนใจฉัน เขา เขาไปรักผู้ชายคนอื่น เขาอยู่ด้วยกันอ่ะ แล้ว กลายเป็นผัวใหม่อ่ะแล้วฉันอ่ะ ฉันทำอะไรอ่ะ ฉันทำแต่งาน ฉันทำอะไร ฉันทำอะไรก็ผิด แค่มองหน้าก็ผิดหายใจก็ผิด ทำอะไรก็ผิด เวลาที่เราไม่ถูกรักอ่ะ หายใจยังผิดเลย แค่ไปเจอหน้าเขาอ่ะเราก็เลวแล้ว เรามัน แกนะแก เรื่องความรักไปกับฉัน อย่าให้เจอหน้านะ จะซัดซัดให้ปาก เจ็บเจ็บเจ็บ จะต่อยให้ปากแตกเลย เฮ้ย ก็ต่อยไม่ได้อีกอ่ะ ถ้าต่อยอ่ะเขาก็รักมันอ่ะ อยู่เฉยๆมันทำได้แต่อยู่เฉยๆอ่ะ ถ้าต่อยเขาก็รักมัน ถ้าขยับเขาก็ จะเดินไปทางซ้ายก็ผิดจะเดินไปทางขวาก็ผิด จะเดินกลับไปก็ผิด อยู่เฉยๆมันนั่งก็จะอยู่เฉยๆแล้วนั่งร้องไห้ไปเรื่อยๆอ่ะ ความรักมันเจ็บนะ ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าว่าเจเนี่ยเจจะต้องมาอยู่ในสภาพเนี้ย สภาพที่เห็นเขาอยู่กับผัวใหม่มีความสุข และเจก็ต้องมานั่ง เสีย น้องเวล เจ เจเจ็บ เจเสียใจ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ระหว่างที่ฉันนะร้องไห้ เขาก็อยู่กับผัวใหม่ ระหว่างที่เจร้องไห้ รู้ไหม หนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยมันคืออะไร หนึ่งหกห้าศูนย์ เวลาสี่โมงห้าสิบนาที เป็นเวลาที่ฉันบอกรัก Wealth เป็นเวลาที่ฉัน สารภาพว่าฉันชอบเขาแล้วเขาก็ตกลง แต่เวลา สิบหกห้าสิบ ก็เป็นเวลาเดียวกัน ที่เขาเดินควงคนใหม่ ที่เขาอยู่กับผัวใหม่ก็เป็นเวลา สิบหกห้าสิบ เช่นกัน ฉันเกลียดตัวเอง ฉันเกลียดตัวเอง ที่ฉัน ไม่สามารถรั้งคนรักไว้ได้ ทำไมกันนะ คนที่ฉันรัก ต้องไปจากฉัน คนที่ฉันรักก็ต้องไปจากฉัน ฉันไม่เห็นภาพบาดเศร้าบาดเศร้า เจ็บเจ็บเสียใจเจ็บบาดตาบาดใจเจ็บ ฉันแค้นเจ็บแค้น แค้น ฉันแค้น แค้นมาก แต่มันเสียเชิงอะ ทำเป็นนิ่งทำเป็นฟอร์ม แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดี ขับรถผ่านอะไรเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรดีอะ ฟ้าส่งชีวิตพังๆมาให้ฉัน ฟ้าส่งความ ฟ้าส่งไอ้โจ้มา จากคนที่เคยอยู่ด้วยกันกลายเป็น รัก บ่นก็แล้วกินข้าวก็แล้ว มันมันไม่ได้ ลมหนาวที่พัดโชยมา มันก็คงทำให้จิตใจที่ที่เจ็บปวดของฉันอะ ทำลายไม่ได้ ฉันเห็นผู้หญิงของฉันอะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับเขา ฉันเห็นเขาอะ อยู่ที่ห้อง ฉันเห็นเขาอะอยู่ด้วยกันฉันเห็นเขาอยู่ที่ห้องด้วยกันฉัน ไม่รู้ ไม่ใช่อะ ความสุขที่เคย ในหัว ในใจของเขาอ่ะ ไม่มีผู้ชายคนนี้อยู่เลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ ในใจของเขาอ่ะ มี มีแต่มัน ในใจของเขามีแต่มันอ่ะแล้วจะให้ฉันทำไงอ่ะ จะให้ฉันยิ้มเหรอ ยิ้ม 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 ฉันไม่อยากกลับบ้านอ่ะ จะให้ฉันทำไงอ่ะไป ร้องไห้มันก็เสียใจ แต่สุดท้ายเราก็ต้องกลับบ้านไปทำงานต่อ กลับบ้านนะเนาะ ทำอะไรไม่ได้ ใจคนมันเศร้า มันเศร้า เศร้ามาก กลับบ้าน บ้านนะเนาะ กลับดิรออะไรอ่ะ คนมันเริ่มอ่ะคนมันเศร้าอย่างเงี้ยเหรอ ศาลาคนเศร้านี่เป็นศาลาคนเศร้าของเจ เมื่อไหร่เจจะจบลูปนี้สักทีอ่ะ ต้องมาให้นั่งเห็นหน้าน้องเวลไก่โจ้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเจ็บเว้ย ไปถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เคยคนอกหักเหรอ คนหล่อก็อกหักเป็นเว้ยคนหล่อไอ้เจเจหล่อเจเป็นคนหล่ออ่ะเจก็ร้องไห้เป็นเหมือนกันไป จ้า